บรรยากาศการกินอาหารเช้าในวันนี้ สุดยอดแห่งความอะไรมั่ว
สุดยอดแห่งความร้อน
<laughs> นึกว่าอร่อย
อย่างร้อนเลย อร่อยด้วยแต่ร้อนมาก
ผมและมั่วก็นอนบนนี้มาหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาก็ทำอาหารอะไรกิน ตอนนี้ ก็นั่งกินอยู่ข้างกองไฟ นี่กองไฟอย่างเท่เลย ยกพื้น หลายคนบอกเท่อย่างเดียวหรือเปล่าใช้งานได้จริง เอาดินรองการไฟไหม้พวกพื้นไม้ไผ่นั่นเอง แล้วก็บรรยากาศดีมาก แดดก็แรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว อีกฟากภูเขาหนึ่ง นู่นเลย สวยงามแล้วก็นกร้องลั่นป่าเลย ไม่ใช่อาหารเช้าละนี่อาหารสายๆ